นี่เคาะหน่อยนึงขอเคาะสองทีนะ ตกแต่ง ปึ๊บ นี่เลย นี่เลย นี่นะคะ
ได้เวลา
หนำเลี๊ยบหมูสับ ได้เวลาชิมนะคะวันนี้นะคะเมนูอากาศหนาวๆ
ได้เวลา
หนำเลี๊ยบหมูสับค่ะมีหมู วัตถุดิบหลักๆหมูแล้วก็หนำเลี๊ยบนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือกระเทียม เตรียมเครื่องก่อนนะคะ ขณะเตรียมเครื่องเราต้มข้าวต้มไว้แล้วนะวันนี้เราจะกินข้าวต้มกัน อากาศเย็นมาหลายวัน อากาศเย็นเดือนที่จะเข้าหน้าร้อน แกะเปลือกออกก่อนนะคะ ใส่กระเทียมเยอะๆจะได้หอมๆ อากาศเย็นๆกับข้าวต้มร้อนๆฟินนะคะ นี่ค่ะ ทำให้มันแบนๆเวลา เวลา สับมันจะได้ไม่กระเด็น นี่นะคะ กระเทียมนี่จะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนหนึ่งเอาไปเจียวก่อนส่วนหนึ่งก็สับ สับไปพร้อมกับหมูหนำเลี๊ยบไปเลย หนำเลี๊ยบมันจะมีหนำเลี๊ยบแบบว่าหนำเลี๊ยบกระป๋องแต่ว่าแม่ไม่ใช้ แม่ใช้หนำเลี๊ยบที่เขาแกะแล้ว มันจะนิ่มแล้วก็อร่อยหนำเลี๊ยบมันจะมีความเค็มนะ เค็มนัว ถ้าไปกินข้าวต้มเนี่ยเมนู หลักๆเลยที่ต้องสั่ง ขาดไม่ได้เมนูโปรดก็คือหนำเลี๊ยบหมูสับนี่แหละ หลังจากนั้น ผักชีนี่เอาไว้ตกแต่งหน้านะคะ บางส่วน แล้วก็ใส่ ใส่ไปในหมูสับบางส่วนสับรวมกัน เอาหมูสับ สับใส่หนำเลี๊ยบไปเลย ถ้าให้หนำเลี๊ยบมันละเอียดนะจะได้เวลายีมันจะได้ลงกระทะมันจะได้ นัวเข้ากับหมูสับ เอา ผักชีลงไป สับรวมนะคะไอ้ก้านๆมันอะมันจะอร่อยแล้วก็ กระเทียมสับรวม มันจะหอมหนำเลี๊ยบจะหอม นี่น่ากิน ยังไม่ทันทำก็น่ากินแล้ว ไม่ต้องใส่อะไรเลยหนำเลี๊ยบเค็มอยู่แล้วใส่น้ำมันหอยใส่ พริกไทยกระเทียมแค่นี้โอ้โหสุดยอดมือล้างแล้วนะ
อี
มือล้างแล้วใส่น้ำมันหอยลงไปหน่อยนึง หน่อยเดียวเพราะว่ามันเค็มอยู่แล้วไง ใส่ให้มันกลมกล่อม กะเอาตามชอบไม่ต้องใส่เยอะ ใส่พริกไทยหน่อยนึง นี่นะคะ คลุกเคล้า นี่ อันนี้นะคะ เปิดเตาเลย ใส่น้ำมันไม่ต้องเยอะนะ เพราะว่า หนำเลี๊ยบกินกับข้าวต้มกินแห้งๆดีกว่า เจียวกระเทียมหน่อยนึง น้ำมันใส่ไม่ต้องเยอะ เพราะว่าในหมูอ่ะเวลาคนออกมาแล้วอ่ะหมูมันมีความเป็นหมูสับไง หมูมันมีมีไขมันอ่ะมันหมู เดี๋ยวน้ำมันมันก็จะออกมาอีก นี่นะคะ เจียวกระเทียม กระเทียมเริ่มเหลืองนะ ทีนี้ใส่ ใส่ลงไป หนำเลี๊ยบ ค่อยๆค่อยๆยีไว้ อันนี้แม่ก็ต้มข้าวต้มรอไว้เลยนะ
มันมันบอกไปแล้วนะ
บอกอีกครั้งหนึ่ง เพื่อเวลากินแต่ต้มแต่ต้มไว้ก่อนไง เพื่อให้ความร้อนมันดับ เดี๋ยว เดี๋ยวตากล้องจะให้สดร้อนๆข้าวต้มนี่ร้อนไม่ไหว ต้มไว้ก่อน กรุณาซูมไปที่ กรุณาซูมไปที่หมูนะคะ
เออก็หมูก็หมูอันนี้ก็หมู
ผัดอยู่ ผัดอยู่กรุณาซูมไปที่หมูนะคะนี่นี่ว่าผัดยังไงนะคะ เออนี่ เดี๋ยวมันติดนะคะอย่าไปอุ่นเยอะ อย่าเพิ่งไปอุ่นเยอะ ไม่ต้องใส่อะไรเลยเพราะว่า หนำเลี๊ยบอ่ะเขาแช่ในน้ำเกลืออยู่แล้ว ดูข้าวต้มข้าวต้มก็ร้อนเปิดข้าวต้มดู เดี๋ยว นี่ใส่ใบเตยด้วยนะข้าวต้มอ่ะ เห็นไหมควันแล้วเลย
ร้อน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 
ร้อนๆนะ
ร้อนร้อน
อืม
โอ้ยอย่าปิดแก๊สอย่าปิดแก๊สเปิดไว้ จะได้ร้อนร้อน
เดี๋ยวหม้อเดี๋ยวหม้อมันดำต้องคนด้วยไง เดี๋ยวหม้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนให้เดี๋ยวตากล้องคนเดี๋ยวตากล้องคนให้
เดี๋ยวตากล้องคน เดี๋ยวตากล้องคนข้าวต้มให้หน่อยนะ
โอเคโอเค
เออตากล้องต้องคนข้าวต้มด้วย เดี๋ยวมันจะติดกระทะไงเอ้ยติดหม้อ ตากล้องไม่รู้ใจเนาะ หวังดี
เดี๋ยวข้าวต้มไม่ร้อนเดี๋ยวข้าวต้มไม่ร้อนเดี๋ยวไม่อร่อย
อยากให้เขา อยากให้ข้าวต้มร้อนๆกินกับหนำเลี๊ยบหมูสับจะได้อร่อยอร่อยเนาะ ของดีจริงๆเลย นี่ ผัดแห้งๆนะคะ หอมมากเลยสีก็สวยด้วย
ไม่ได้กลิ่นแล้วเนี่ย
เป็นหวัดค่ะเป็นหวัดนะคะ ไม่ได้เป็นบรรจงนะคะเป็นหวัดนะคะ
คืออะไร คืออะไร
ก็เป็นหวัดไง
ไม่ไม่ได้เป็นบรรจงคืออะไร
ก็ไม่ได้เป็นบรรจงไงเป็นหวัด ไม่เข้าใจบรรจงอ่ะ โปรดเขียนตัวบรรจงอ่ะเคยเปล่าเคยเขียนไหม ฮะ
แล้วหวัดคืออะไร
หรือว่าจะหรือจะเขียนแต่หวัดหวัด
คือหวัดคืออะไรอะ
ฮะ
หวัดคืออะไรไม่เคยได้ยิน
เขียนหวัดหวัดอย่างนั้นอ่ะ ละมุนมากเลย แค่นี้ก็น่าจะได้แล้วล่ะ ใส่พริกไทย
เอาให้สุกเด้อ
โอ้ยเสาแล้ววันเนี้ย
เออ
เออ วันนี้ก็เสาแล้ว ปูเบอร์นี้ นี่พริกไทยลงไปนะคะ เยอะๆก็ประมาณแบบว่าสามเกลือหยาบๆอ่ะเพราะว่ามีกระเทียมใช่ไหม พริกไทยแล้วก็ผักชีนะ แต่ว่าไม่ได้ใช้รากใช้ส่วนที่ก้านที่ติดกับรากๆอ่ะ อารมณ์ประมาณนั้นเลย
ประประมาณไหนประมาณไหน
ประมาณนั้นเลยล่ะค่ะ
ประมาณไหน
ประมาณนั้น ชามเล็กไปนิดนึง กลิ่นหอมลงหล่น ดูสิ
อืม เพชรดีกี
โอ้โน โอ้โน
ใช่เลย
โอ้โน นี่เคาะหน่อยหนึ่งขอเคาะสองทีนะ ตกแต่ง ปลื้ด นี่เลย นี่เลย นี่นะคะ
ได้เวลา
หนำเลี๊ยบหมูสับ ได้เวลาชิมนะคะ
ได้เวลา
มาชิมกันนะคะวันนี้ วิธีกินข้าวต้มที่ถูกต้อง อันนี้นะ หนำเลี๊ยบ โรยลงไป เขาต้องกินข้างๆอ่ะข้าวต้มอ่ะมันถึงจะไม่ร้อนนี่ตักอย่างนี้นะคะ นี่ อย่างนี้นะ เป่า
อาหายร้อนแล้ว
เป่า อืม สุด สุดจริงๆ
ร้อนสุดๆ
พอ